ดูดวงชาวราศีกุม อย่าคิดมาลองดี สะท้อนกลับ10เท่า ดวงแข็ง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้แข็งสุดๆ ชาวราศีกุม ใครคิดลองดี อำนาจบุญบารมีวาสนา สะท้อนกลับไป ไม่ว่าใครจะเข้ามากลั่นแกล้งเรื่องราวลึกลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวต่างๆ เข้ามากลั่นแกล้งชาวราศีกุม โดนจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งหายพิเทศยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ พระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงแม้จะเอามีดดาบมาล้อมรอบชาวราศีกุมก็เอาไม่อยู่ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทวดาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานตกตำแหน่งเดวิลถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปาดประหันศัตรูหมู่มาร The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตา5เหรียญบังเกิดขึ้นดวงชะตานี้รับทรัพย์โดยโชคการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมศัตรูหมู่มารตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายตกตำแหน่งดวงโจรศัตรูจะพังพินาศดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูคุณเป็นลูกรักทวยเทพ ดวงชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่ง8ไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีการชิงไหวชิงพริบแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำอย่างมีความสุขดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The World การส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ไม่ใช่เป็นรองใครที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ไม่ต้องไปกลัวใครหน้าไหน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่ง The Magician นำสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวใครหน้าไหน แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องระแวดระวังอย่ามีศัตรูถือว่าดีที่สุด โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร แล้วผมอย่าคิดลองดีนะผมสิ่งนั้นจะย้อนกลับไปหาเขาเอง10เท่าพันเท่าแสนล้านจักรวาลเท่า นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่ตกตำแหน่งเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคแปลว่าดวงชะตานี้ถ้าเจอเรื่องร้าย จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาศัตรูหมู่มารตกตำแหน่งดวงโจรงานเข้าเพราะฉะนั้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่งแสงมนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตานี้รวยเลยรวย
ดวงชะตาราศีกุม ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตที่สำคัญดวงดาวส่งสัญญาณถึงโอกาสใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตนเอง และก้าวหน้าในหลายด้านของชีวิตมาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ความก้าวหน้าและความท้าทาย ในช่วงต้นเดือนดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้คุณมีพลัง และความมุ่งมั่น ในการทำงานอย่างเต็มที่คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะรับมือกับงานที่ท้าทาย และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหานี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอโครงการใหม่ๆหรือไอเดียที่สร้างสรรค์ต่อผู้บังคับบัญชาเพราะพวกเขาจะเปิดรับฟังและให้การสนับสนุนคุณ เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับความท้าทายบางประการในที่ทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายการทำงานที่ส่งผลกระทบต่อคุณในช่วงนี้คุณจำเป็นต้องใช้ความอดทนและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงมักนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆเสมอ ดังนั้นจงมองหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในอาชีพ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลดีต่อการงานของคุณทำให้มีโอกาสก้าวหน้า ในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน อาจมีการเลื่อนตำแหน่งการได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือแม้กระทั่งข้อเสนองานใหม่ ที่น่าสนใจนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณควรแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำของคุณออกมาให้เต็มที่อย่าลังเลที่จะรับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น เพราะมันจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอาชีพของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการปรับปรุง และพัฒนาธุรกิจของคุณ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ความมั่นคงและโอกาสการลงทุน ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อการเงินของชาวราศีกุม คุณจะพบว่ามีโอกาส ในการเพิ่มรายได้ และสร้างความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นการได้รับโบนัส การปรับเงินเดือน หรือการได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ดีนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนการเงินระยะยาวคุณควรพิจารณาการออมหรือการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอื่นๆนี่เป็นเครื่องเตือนใจให้คุณระมัดระวังในการใช้จ่าย และควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ช่วงปลายเดือนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะส่งอิทธิพล ให้คุณมีวินัยทางการเงินมากขึ้น คุณจะรู้สึกมีแรงจูงใจในการจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและวางแผนการออมหรือการลงทุนระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุน ควรพิจารณาการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมคุณมีสัญชาตญาณทางธุรกิจที่ดีในช่วงนี้แต่ก็ควรระมัดระวังและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปการปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินอาจเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ โอกาสที่เข้ามา จังหวะทองแห่งการเติบโต เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีกุมภ์ดวงดาวเรียงตัวในตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ ทำให้คุณมีโอกาสได้พบกับสิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาตนเอง และก้าวหน้าในชีวิต ในด้านการงานคุณอาจได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการสำคัญ หรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย ซึ่งจะช่วยพัฒนาทักษะ และประสบการณ์ของคุณนี่เป็นโอกาสที่คุณไม่ควรพลาด ควรเตรียมตัวให้พร้อมและแสดงความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่ ในด้านการศึกษาหากคุณกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาตนเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครเรียนต่อหรือเข้าร่วมการอบรมที่จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณอาจมีทุนการศึกษาหรือโครงการแลกเปลี่ยน ที่น่าสนใจเข้ามาให้คุณได้พิจารณา สำหรับผู้ที่สนใจในการเดินทางหรือย้ายถิ่นฐานเดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าตื่นเต้นรออยู่คุณอาจได้รับข้อเสนอให้ไปทำงานหรือศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไปในที่ที่คุณใฝ่ฝันมานานการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆจะช่วยขยายมุมมองและเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับคุณ นอกจากนี้ในด้านเครือข่ายทางสังคมคุณอาจได้พบกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพใหม่ หรือความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจสิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายแต่คุณ ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจไม่ควรรีบร้อน หรือตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ควรพิจารณาข้อดีข้อเสียให้รอบคอบก่อนตัดสินใจรับโอกาสใดๆด้านความรักความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมั่นคง ในเดือนนี้ดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ จะมีความมั่นคง และลึกซึ้งมากขึ้นดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะส่งอิทธิพลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นคุณและคู่รักจะรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้นมีความใกล้ชิดทางอารมณ์ และจิตใจมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนซื้อบ้านการลงทุนร่วมกันหรือแม้แต่การวางแผนมีครอบครัว คุณอาจพบว่าคุณและคู่รักมีการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจมากขึ้น สามารถพูดคุยถึงปัญหาหรือความกังวลต่างๆได้อย่างตรงไปตรงมาการเข้าใจ และสนับสนุนกันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณน่าเชื่อถือ และยั่งยืนมากขึ้น สำหรับคนที่โสด นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ คุณอาจได้พบกับคนพิเศษ ที่มีความคิดและอุดมการณ์คล้ายคลึงกับคุณอาจเป็นการพบกันผ่านงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนสนิทความมั่นใจในตัวเองของคุณจะสูงขึ้น ทำให้คุณกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจมากขึ้นอย่าลังเลที่จะแสดงความรู้สึกของคุณออกมาเพราะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในความรักมีสูงมากในช่วงนี้ เกณฑ์แต่งงาน สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังพิจารณาการแต่งงานนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากดวงดาวส่งอิทธิพลดีต่อความสัมพันธ์หากคุณและมีคู่รักที่มีความเข้าใจ และสนับสนุนกันอย่างดีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงานหรือการวางแผนมีครอบครัว